พอแล้วนี่ วัดไหม ทีมรถวันนี้เฮียมาแหละ
อืม อืม
เมื่อไปเฮือนพัวไม่จอน
ไว้เชียงนาอยู่แล้วเดี๋ยวนี้คือเพื่อนเราอยู่ไสเจ้าอ่ะเดี๋ยวมาเพื่อนนี่นี่ อ๋อเจ้านี่ไปขนาดเดือนยังนี้จะไปเฮือนบ่
เชือนะนุ่งดีเนี่ยเชือนั่นตัวนี้ช่างหน้าตัวนี้ช่างหลัง
โอ้ย
<laughs> อืม
โอ้โหอีกเนาะ
ย่านบ่ได้เสือแห้งจนใส่เสือทั้งปีเนาะ
ได้เสียเขาปีนบ่
ย่านบ่ได้เข้าอีก
ข้าวยันบ่ได้พูดได้เนาะ
เอาบ่
จักหน่อยหมู่เอาไปเบิดแต่บ่ได้พูดนำหมู่ได้เฮ็ดแนวใด
เพิ่นหาเห็นบ่
อืม
โอ้ยเห็นแต่เช้าผู้ใด
ข้าว
ค่อยมาเด้อ เห็นแต่เช้าบ่ท่วง บัวชัว
อืม
ข้าวข้าวข้าวเอง
ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุกูสุคนเนาะเบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ ครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึง ว่าสิเป็นพี่น้องลาวพี่น้องไทยอยู่ทางต่างประเทศผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นชมคลิปเนาะในช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกีนร้อย V2 อีกเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเอ้ย เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ บรรยากาศ อยู่ทางบ้านทางเฮือนของแม่จอนหลังจากที่ว่ารถเพิ่นชี้ข่าวแล้วปั่นข่าวแล้วเฮาสิอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ว่ามันได้จักสอบเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องไป
หลายอยู่เนาะ
พ่อแม่ยังว่าลุกอยู่นี่
โอ้
ยังรูปบ่
ได้จักสอบ
ชาช่อง
ถ้าซอง
ถ้าสอง
รูปบ่คือได้
ลุกแหละ
กระปุกจักสอบ
กระปุกตาเดียวนี่นะตา
ห่านกระปุกตาเดียวอยากได้ลายแท้เฮาว่าไล่ได้กระปุกตาเดียวได้ฮอดเช้ากว่าสอบ <laughs> กระปุกกับเปล่าเดียวนึงบ่ เนาะ
มันลดปีกายนี่
อ๋อ ปีกายนี่ได้เท่าไหร่
ใช้สวยคือสองใบสองอันนะ
เออ
เนี่ยใช้สวยนะ
ซาแปะพี่กายเนี่ยเขาดำไม่ได้เบิดเลย
อันนั้น
ไม่ได้ชุดเบิด
ใช้สวยนะมา
บ่ ง่ายๆว่าแบบว่ามันมีหญ้ามีหยังหลายแน่
เลย
มันลุบแล้วก็บ่เอาก็ยาสามารถให้ข่อยนะ
เอาแม่
มัน
<laughs>
เอาแม่
ลุบไม่ได้สะเดาะ
อืม
แม่บอกว่าเวียงเอาแม่ชอบหนึ่งสีเอาอ่ะ
เพิ่นนั่นบ่ เพิ่นเอาเมื่อน่ะบ่ค่ารถค่าหยังเพิ่น
ยัง
ยังบ่ได้เอาตาปั้นน้ำเพิ่นบ่ตัวเขียวนี่กะ
โดย
อ๋อเอาลังเทื่อเฮาอยากเปลี่ยนใจแบบเพิ่นไปทางใหม่ได้จ้ะ
บอกเขาบ่เปลี่ยนจักเทื่อหรอกนะ
บ่คำได้ปั้นน้ำผู้ใดน่ะเอาน้ำผู้นั้นเลยบ่
มันกำลังทางเสือเขามาบอกเขาว่าแม่เอ้ยอยากปั่นนะเพื่อนพอดีเด้อเขายากแล้วปั่นแล้วเขาจะมาเอาเข่า
อ๋อ อ๋อ
ยากเนาะ
โดยยันว่าเพิ่นนั่น
จ้างเพิ่นบ่นี่คือว่าแนวใดคือไหลแนวใด
เจ้าชอบหนึ่งลูก
ข้าวสอบมาสอบนึง
สอบหนึ่ง
โดย 19
จ้ามึงตดปจ้ากูมีตด
ฮะ พอแล้ว เซ็ตวันนี้อยู่ใจไล่บัด
<laughs>
ว่าบ่ค่อยตดใจเพิ่น
โอ้ยแม่จอนเจ้าของกันนะบ่แม่นไปกินลาบชิ้นนั่น
กินลาบ
ไปกินลาบชิ้นอยู่งานเมื่อเช้านี่มาตดใส่หมู่ โอ้ยแม่จอนนี่บ่ได้เรื่อง
เกิดอะไรขึ้น
กินเบียร์แล้วสิ
เบียร์มาก่อน
ตดใส่น้องสาดมบดวาด
เอารถไทยมาค้นไปไหว้พุ่นบ่บัด
จ้าตดสิ
คนไปไหว้กลางเฮือนพุ่นบ่ อ๋อ
ไอ้นางไข่บ่
อยู่กับไผอ่ะนะ อยู่ผู้เดียวบ่จัก
น้องโจ้ไปเอาน้องมาไหม
เบิ่งตกเที่ยงได้อยู่ผู้เดียว แบกไหมจอน แบกเลย แบกไปไว้ใช้บาทนี่ นี่เขาดีบพี่น้องไง เขาดีบเขาอันที่ว่า มันนะ
ปั้นบ่ แก้วทำปั้นแล้ว
ปั้นในบ่เราอ่ะ
แม่แหละเนาะ
รับก่อยหารับก่อย รับก่อยหา
5 เมตรบ่
หาตอก
หาโต้นก็ได้
แค่ถ้วยใบหนึ่งมาตัก
เอ๊ะถ้วยนี่
ตัก
เมาตุ๊ดจัง
ผู้อัน ผู้ย่อใช้รถกับย่อผู้นั่นกับนั่น
แล้วเอาเงินแล้ว
ได้บ่ได้นะ
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้เนาะยังไม่ได้เนาะ
ยันบ่ได้แนวมันบ่
ยันบ่ได้แห้งยันเฮ็ดเวียกอยู่กับมาเนาะโอ้ย
บอกคนแล้วแล้ว
โอ้ยบ่
ยันบ่ได้แนวมัน
เอาสอบใหญ่อยู่เอาสอบน้อยได้30
ไหนจะสิเอาบ่
เนี่ยซาวกว่าศอก
เอาเองไหน
ซาวสามศอกเพิ่น
เอาเองบ่
ได้แล้ว
ขอให้ผมแก้วแล้วแบกเอาเอง
แบกไปจ้าแบกไป พอได้เบียร์ล้างหนึ่งจ้า
แบกไปที่ป้าเจ้าผู้เด้อแบกไป
คนที่แบกสลดคนเมื่อบ้านเขาเลย
แต่ว่าจ้าว่าแบกได้บ่แบกได้บ่
เอาศอกคอยแบก
แบกผัดฟองมาเลย
ไว้ที่สอบที่สอบ หาแล้วได้สอบอ่ะเนี่ย พอ30
22 ศอก
ได้ไป
เอาสอบใหญ่ไหมเอาสอบน้อยไหมจะได้เอา30เนาะ
มันจังได้หลายชอบเนาะ ทำอยากได้ชอบ
เอาลงว่าแล้ว
30 แล้วคนยังไม่ทันได้ว่ามาหายเนี่ยยังไม่ทันหายเจ้านี่ ตัวนี้ก็ออกแล้วนี่ นี่มาเบิ่งนี่ ตัวนี้มันมัดมันก็ขวดแล้วนี่มันเต็มพวกนี่ ขวดอะไรเหี้ย
งานไผมันน่ะ
ขวดแล้วนี่ มัดไหม ทีมรถพอดีเฮียหมดแหละ
ไปเฮือนบัวไม่จอน
มาเชียงนาอยู่แล้วเดี๋ยวนี้คือเฮือนเราอยู่ไสเจ้าอ่ะเดี๋ยวเฮือนนี่นี่ โอ้เจ้านี่ไปขนาดเดือนยังจะไปเฮือนบ่
เชื่อนะนุ่งดีเนี่ยเชื่อนั่นตัวนี้ช่างหน้าตัวนี้ช่างหลัง
โอ้โห
อยากบ่ได้เสือแห้งจนใส่เสือทั้งปีเนาะ
ข้าวยันบ่ได้พูดได้เนาะ จังหน่อยหมู่เอาไปเบิดแต่บ่ได้พูดนะหมู่ได้เฮ็ดแนวใด
โอ้ยเห็นแต่เช้าผู้ใด ค่อยมาเด้อเห็นแต่เช้าบ่ท่วงบัวช่วง
ข้าวเองมาออกมาเช้านี่ข้าว
ว้าว
ไปเลย
อยากก็นอนกันเลยนุ่งเชือกกำเข้าไปแล้วก็ไปเที่ยจากหลังจากหน้า
สบายมันอยู่ใกล้เนาะได้ปั่นรถแล้วก็แม่นได้ปั่นรถมันอยู่ใกล้ รถราง
หาตอกไม่บิว
คำอยู่หน้าอยู่ไกลนี่ห่วยแล้วเกี่ยวแล้วก่อนหมู่ก็เพื่อจะได้ปั่นอีก
ชอบใหญ่นะไว้แล้วชอบหนึ่ง แก้วหนักชอบน้อยจะมันบ่พอหวาน
สมน้อยก็ได้ก่อน
ไปก็ได้เลย
สมน้อยแล้วก็
ใช่แล้วมันงาม
ตักให้มันเต็มตัวนี้ฉันแล้วเอาตัวนี้ก็ตักให้เต็ม
ใช่นี่มันเหลืองครับโอ้
อย่ามันบ่ฮอด30
นี่ตักให้มันเต็มโลดนี่ ยิบปากโลด
พอหวานเห็นบ่ให้แล้วบ่ตัวน่ะ
กล้าสอบหนึ่งได้30สอบบ่ปกติ
ตาหนึ่งก็พอแล้ว
ได้แต่มันงามมันบ่งามเด้ ถ้ามันงามก็ได้หลายทั้งคำเฮาลำเบิดทั้งเทื่อก็ลำบ่ได้เบิดได้การ
ทั้งบ่เบิดซ้ำกระปุก
แม่น เทื่อลำประมาณนั้น
ตอนทำแล้ว
ยังบ่มีบ่พันนี่น้ำนานน่ะ อ๋อ อยากได้
พันนุ่งยาง
พันนุ่นยางเจ้าเมื่อเจ้าชื่อเข้านุ่นยางเด้อบัดนี้เด้อ เจ้าอย่าไปเอิ้นได้เข้าเวียงเข้าหยังนะเอิ้นนุ่นยางเจ้าเอามาแต่นุ่นยางเด้
เขานวลนุ่นยางเลย
แม่น
พ่อหวานบ่ตก
พอแล้ว
อ๋อ ปีทำบิดก็เอาหน่อยก่อน ปีต่อไปครับมันงามแล้วจังเอาหลายเนาะดุง
ก็นักตี้เอามือ
มือมวยเป็นไฮไลท์กะติอีก
ตีแล้วหนัก
โอ้ยอะไร
ไฮไลท์กะติไฮไลท์กะติ
ยัดที่รถวัว
รถไฟตีแข็งอยู่นะรถไฟก็ได้
แม่
ใส่บ้านเนาะสีนี่ก็ บ่หกสีใกล้ๆนี่ใส่บ้านเขาก็ได้ บ่ได้ใส่น้ำมันลายมืออยู่แล้ว
ได้กอกอยู่ดอกจังหวะ
สิคนไปพุ่นบัด
ลงนะแม่
บ่ยิบนะเอาหมัดเอา
มัดรถมัดรถ
แล้วก็เทินลงขวดลงไป
มาเตี้ย
ตักเอาอีก
เฮาว่า เจ้า เอาเมื่อเทื่อน้อยคำชายลายแล้วมันเผือกสิฮอดมันไกล เมื่อ
บ่หมัดพอดีตักเอาอีกมันหลายคน
อ๋อมัดได้หรอก ได้
ทางลง
สมมติว่าเครื่องนี่สมมติชอบนี่เจ้าก็เอาเมื่อเทื่อละเครื่อง เอาเมื่อบาทเดียวมันนั่น
ได้รอบมัดตรงนี้ด้วยได้
อย่ามันตก
เมื่อเลยพ่อนะ
เบื้องนี้เนาะ
แตกวงในนะ ใช้ลายบ่ได้หรอกใช้ลาย เอาบีเดอไทยนะ ใช้ลายบ่ได้
บ่มีผู้สาวไผ
เอาทุกนี่ก็อยากเอาทุกใหญ่
ตัวน้อยพอแล้ว
แต่เก่ากับเฮาของเฮาก็มีแต่กระสอบมันกลางว่ากันไทยนะ ตามง่ายหักลำบ่ค่อยเบิด
ตาหนึ่ง
โอ้ กล้าตาหนึ่ง
ใหญ่เลยฮะ เดี๋ยวเส
แช่แห้งเบงเอาอีก
ซ้อมเยอะที่เกือบเต็มหมด
แม่นนะ
เอานะแม่เริ่มทำนี่แหละมาหวาน กระดำจะตานี่
ลองมึงก็
มันตานี่เนี่ยตานั่นก็บ่หมดนะ
เอ้ยบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นคนละเจ้า
เมื่อในพ่อก็เมื่อนั่น
พ่อต่อมือ
พ่อโตมือ
มายอมกัน
เราอยากได้พันมันน้ำยางเราเอาหัน
มาลงมาลงจ้า
พันนยางมาปลูกถึงว่าหวาน
ประมาณ40ปลายโลพุ่นนี่เข้าใหม่
มันก็เปียกแน่เนาะ
มันยังเปียกอยู่ เห็นว่าพวกรถปั่นเขาชวนไล่เขาปั่นได้ไล่แต่เขาจะขายตอนปั่นใหม่ๆมันได้ราคาดีเนี่ย เอาปลาไว้เฮิงเนี่ยมันอยากเบาเลย
ตากแดดไม่ก็เล่นแถวนี้
ได้ชาวสอบ
หมดกอง
ขายเงิน5 ล้านบาท
แดดเนี่ย จอร้อนมันเข้าได้เนาะ
ใส่กันมีแล้วเนาะ
แม่นพ่อมันก็เข้ารู้แล้ว
เนี่ย
เขา
อ๋อ
เอาไว้นี่เด้
เนี่ยบนเงือกมัน
เด้มัน
พอแดดเข้ามามันแห้งจังหวะเอา มันแห้งจำนึงเอาไปทางใหม่
ตากแดดนะเฮือนนั่นเด้เฮือนก่อน
ได้น่าจะให้
นะ
มันแห้งแล้วเอาเขา
13 ที่ได้สาว
ตากเป็นศพนะ ไปทางไหนอยู่ที่ปูนะ
ไปเทหัว
ลงไว้ลง
ลงก่อน
มา
จ้า ลากกะละมัง
ใส่ลายบางแม่ตีจนเบลเบิดเลย
มาเบิ่งทางอันเพิ่นเท นี่พี่น้องเทหัว ที่เทหัวเทอัน ตะข่ายที่ นั่น
ตักใส่คุ ตักตัวนี้ลงก็ได้พอแล้วเนาะ
นี่คู่ พอใช่ไหมจ๊ะ เอามาเทเทหนึ่งนะบ่
เทที่หนึ่งวันนี้มันปูนเหลือมันพอ
นี่ก็บ่พอมันตะข่ายมันเคิน เบือง
พอวันนี้
บ่พอถ้ามันพูดมือนี้ถ้าพูดเลือมือ
มันบ่พอมืออื่นน่ะเอามาใส่อีกมันเหลืออื่นเอามาใส่อีก
ถ้ามือมันไอ้ปูนเหลือจากสากมันก็มาใส่อีก
เอาใจให้หน่อย
น้อย
มาทางนี้ก่อนมาพี่น้องเนาะ
แต่สัญญาณบ่อยากแห้งขนาดแค่อย่างเดียวเนาะสัญญาณอินเทอร์เน็ตบ่อยากแห้งบันไดแถวนั้น
นี่ยัง
ถ่ายไปตั้งเจ้า
เอาละเครือข่ายไปตั้งไว้แถวบ้านลุงแก้วบ่ ไปเพื่อจะได้ลงคลิปได้แถวน่ะ
มันยากตัวเดียวเนาะไปทางบ้านพ่อแก้ว
โดย
ยาก
ออกมาลงคลิปอยู่บ้านเดือพี่ แล้วบ่ทางในมื้อนี้ดู
แล้ว
แล้วเนาะ มื้อนี้ก็มุง
เอามาสาบข้างนอกสาบแรกก็ยังมุงมันจัง
บ่ฮ้อนแดดบ่
ยันหัวต่ำ
<laughs> ยันว่าฮ้อนแดดฮ้อนหยัง
เพิ่นว่าน้องเพิ่นว่ายันหัวต่ำไม้
อ๋อ ยันว่าบางคนเพิ่นอยากมุงก่อนนะจังบ่ฮ้อนแดด
บ่มันบ่ฮ้อนดอกช่วง
มันลมเนาะอากาศมันหนาวเนาะ
ฮ้อนอยู่แต่ก็บ่ฮ้อนปานใดเอ้ย
แบบว่าเว้าง่ายๆว่าพอทนได้แบบเดียวกับพวกเฮ็ดถ่าน เฮ็ดถ่านก็ซ่าเคยเฮ็ดแต่เก่านี่ยามหนาวนี่ เตาไฟยังอุ่นอยู่นี่ก็ลงควัดโดด คันยามร้อนนี่บ่ได้ ปูนน่ะสิพอบ่พอบ่ดู
บ่พอ พอเทกันเปื้อน
พอเทกันเปื้อนเนาะจำบ่พอ ประมาณเด็กหน่อยก็บ่ได้หันจังไปซื้อมาใส่
จอดท่อจอดหยังแล้วเฮาก็บ่ทันได้จอดเด้
เนาะ โดย
ยัง ซื้อท่อ เอาท่อน้อยแล้วบ่เป็นท่อระบายน้ำ
ท่อเฮาท่อโตอันเฮาซื้อมาตัวนั้นได้อยู่ ได้อยู่ดอก
เนาะ
แม่น มีแต่ซื้อท่อตัวนั้นได้มาเพิ่ม
ซื้อท่อใหญ่เนาะ
ท่อใหญ่ คำลุงจักลุงมามื้ออื่นนั่นจักห่านเขาขายเป็นเม็ดน่ะลุงซื้อมาเลย
ได้
โดยเดี๋ยวเฮาสิเอาเงินให้
สิถามเบิ่ง
โดย
ถามเบิ่ง
ว่าถ้าแถวนี้มันบ่มีขายเป็นเม็ดแถว
พุ่น หาห้านพุ่นเราดีก็คือพุ่นเราเคยซื้อก็ เข้าเสื่อน ตัวยาดอกยาแนวมายาแนวกะโลก็ คือเพิ่นตัดขายอยู่เช้านี่
บ่
เพิ่นตัดขายเป็นเม็ด
อ๋อลองถามมึงนะลุงเด้อ
มา
ลองถามมึง
มื้อเช้าสิถาม
โดย
เคยเห็นเพิ่นตัดขายเป็นเม็ดอยู่เคยตัดขายอยู่ แต่นี่ซิโน่น่าจะตัดขายนะ
มันเป็นตัวเมืองใหญ่เนาะ
เพราะว่ามันหลายคนซื้อเด้
ยังเถื่อเขาซื้อไปพอใช้เด็กๆน้อยๆติ มาแถวอันบ้านนอกเฮาวัดเพื่อจะได้ขายเนาะ คือว่าแน่เขาคำขายแต่ยังขายบ่ขาด บ่ตีเพิ่นอันนี้กับพี่น้อง ใครเราเฮ็ดกับมันเฮาบ่ฟ้าวน้ำฝนนะ ว่างานกระปูนนี้ เฮาย่านแต่ฝนตกเท่านั้นพี่น้องเอ้ย มันก็สินั่น
สาบมือ
หินบล็อกยังอันนั้นอยู่บ่
ก็
โอ้ยตายโอ้ย่านน่ะดีเนาะ กำลังว่าสิไปอันชุกช่อย <laughs> โอ้ ควันกุบกุบ <laughs> สิได้คำคนหลายเนาะ คำคนหลายนั้นเป็นไปรถ ย่านรถ
พอบ่จะพอจะ ตัดเอาบ่ตัดเอาบ่
เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า มื้ออื่น เพิ่นก็สิสาบทางนอก สาบแล้วเพิ่นจังสิมุงเนาะ สาบทางสาบแล้วเบิดแล้วเพิ่นจังสิมุงพี่น้องแต่มุงทีเดียวเพิ่นว่าเพราะว่าเอาขึ้นนะยันหัวตำสังสีเพิ่นว่าเนาะ แล้วแต่สร้างเพิ่นผู้เพิ่นถนัดเนาะพี่น้อง เพราะมันบ่ฮ้อนนะยามนี้ มันบ่ฮ้อน ถ้ามันฮ้อนจังซี่นะ <laughs> แล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ อัปเดตไปเรื่อยๆ พี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆ เพราะว่าทางลุงเพิ่น ตัวนั้นเพิ่นเฮ็ดกบ เฮ็ดอันโต๊ะ เฮ็ดตั่ง <coughs> ดินบล็อกเฮาก็ยังเหลือพอดีเลยเนาะพี่น้อง เพื่ออันนั่น ตัวนี้ไม้ตัวนี้กับเพิ่นเฮ็ดตั่งเนาะ เฮ็ดตั่งและเฮ็ดโต๊ะ ว่าง่ายๆ ชาวบ้านเฮาเอิ้นเฮ็ดโต๊ะไว้ถ้วย ถ้วยเฮือนแม่จอน ตัวนี้ก็สิเป็นขามัน ขามันไว้วางถ้วยวางหยัง แบบว่ามันจั่งสินั่น บ่ให้เราวางไว้กับพื้นหั้นนะพี่น้อง มันสิสะอาดเนาะ จั่งใดกะนั่นนำกันพี่น้อง เบิ่งชมกันเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังขนเข้าไปเก็บไปเมี้ยน ทางลุงเราก็จัดแจง คือว่าอันนั้นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบว่าเพิ่นไล่เบิ่งดินบล็อกพอดีอันนั่นเลยพี่น้องเนาะ ดีเลย จั่งใดกะขอขอบมุกขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม เข้ามาติดตาม คอยกดไลค์กดแชร์ทุกๆ คลิปพี่น้องเอ้ย ทุกกำลังใจและทุกคอมเมนต์เนาะ ในการรับชมช่องยูทูบของบ่าวเวียงไช ไจเกินร้อย V2 เนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็น V1 ก็มี FC ผู้เก่าและผู้ใหม่ได้เข้ามาให้กำลังใจเนาะ ผู้เพิ่นติดตามบ่าวเวียงมาตั้งแต่อัน 2 ปีเนาะพี่น้อง บ่าวเวียงเฮ็ดยูทูบมา บางคนก็ว่าบ่าวเวียงเฮ็ดยูทูบมา 2 ปี คืออันบ่ได้ บ่มีคือหมู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็มันก็ขึ้นอยู่กับยอดวิวนะพี่น้องเอ้ย บ่มีคนเบิ่งคนชม มันสิเอารายได้มาจากไสเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากัน โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็สิร่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ถ้าว่าผิดพลาดกันใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลาย บ่าวเวียงก็สิได้เดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะ ฮักแพงเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ คือเก่าคือเดิม ลุงเราก็ยังหาเก็บขี้ปูนมายังนำหั้นอยู่ แต่เฮาก็สิได้ร่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ